แทนที่ด้วยภาพได้เลย แล้วก็แทรกรูปภาพ การที่เราพื้นขาวเนี่ยมันสามารถโหมดในแพลตฟอร์มต่างๆได้
แต่ง โปรโมท แพลต
ซึ่งอัลกอริทึมเนี่ยกำหนดว่าจะต้องเป็นพื้นสีขาว
กำหนด
มาดูวิธีการตกแต่งภาพใน PhotoRoom ไม่ว่าจะเป็นการลบพื้นหลังหรือว่าการสร้างภาพสินค้าให้มีความโดดเด่นนะ ไปที่แอป PhotoRoom จากนั้นไปที่การสร้างชิ้นงาน เราก็จะเห็นเทมเพลตตัวนี้ มีการลบพื้นหลัง retouch เพิ่มพื้นหลัง สร้างเงาปรับขนาด ซึ่งตัวที่ขึ้นคำว่า Pro เนี่ยจะต้องมีการสมัครกับทางแอป PhotoRoom ก่อนนะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นเทมเพลตของ Americana นะ เป็น เทมเพลตสำหรับสินค้าต่างๆ เช่นน้ำหอม คลิกเข้าไปแล้วก็ แทรกภาพของสินค้าในแกลเลอรี่ของเราได้เลย ตัวนี้คือสินค้าเป็นกระเป๋าเนาะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวระบบของแอป PhotoRoom เนี่ยเขาก็จะลบพื้นหลังอัตโนมัติ และสามารถปรับแต่งตำแหน่งได้เลยนะ ตัวนี้จะมีการแก้ไขภาพหรือว่าเพิ่มแสง ตัวภาพเนี่ยเรียกว่าวัตถุเนาะ คือแสงและเงาของวัตถุเนี่ยทางแอปเนี่ยก็จะมีเทมเพลตเนาะให้เราเลือกว่าเราจะเอาความเข้มความทึบของแสงของวัตถุภาพเราเนี่ยเราต้องการให้มันมีความโดดเด่นตรงไหนเนี่ยเราสามารถปรับได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ตัวเบลอเราสามารถตกแต่งรูปภาพให้สวยงามได้นะ อย่างตัวนี้เราคลิกเพิ่มแสงเข้าไปเนี่ยมันทำให้แสงที่ตอนที่ถ่ายภาพเนี่ยมันไม่ดีนะ เราก็ ลองคลิกเพิ่มแสงเนี่ยมันสามารถทำให้ภาพเราดูเด่นขึ้นมาได้ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพวกเงาสะท้อน เราอยากให้ภาพโดดเด่นยังไง มาที่ตัวข้อความในรูปภาพเราก็สามารถแก้ไขได้เลยนะ โดยการพิมพ์ข้อความใหม่ลงไปได้เลย เมื่อเราได้ข้อความแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะ ว่าเราจะให้อยู่ด้านบนด้านล่าง แล้วก็เลือกสีของข้อความได้ ตัวนี้เป็นเทมเพลตด้านล่างนะของสี ปรับสีอ่อนสีเข้มได้นะ แล้วก็เลื่อนตำแหน่ง เมื่อเราได้ภาพที่เราต้องการแล้วก็ให้กดส่งออก ตัวนี้แอปก็จะขึ้นบันทึกดีไซน์ของคุณโดยการสร้างบัญชีฟรี หรือว่าเราจะยังไม่สร้างตอนนี้เราก็คลิกเอาไว้ที่หลังนะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ ตัวนี้จะมีการบันทึกไปยังแกลเลอรี่หรือว่าแชร์ แชร์ก็จะมีใน PhotoRoom ด้วยกันเองนะ ก็เป็นอีกบัญชีหนึ่ง หรือว่าเป็น Facebook Story หรือว่า Instagram อันนี้กดเป็นบันทึกไปยังแกลเลอรี่นะ ภาพนี้ก็จะไปอยู่ในไฟล์รูปภาพของเรา มาดูอีกชิ้นงานหนึ่งนะ ไปที่อเมริกาหน้าตัว template ของเขา คลิกเข้าไปดูทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมี template ที่ทางแอปเนี่ยสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานของเรามากเลย เพราะว่าจะมีตัวอย่าง อย่างตัวนี้เป็นนาฬิกานะ ก็สามารถแทนที่ด้วยภาพได้เลย แล้วก็สามารถแทรกได้หลายรูปภาพ ตัว layer เนี่ยที่มีการซ้อนทับกันหลายๆรูปภาพ เราก็สามารถปรับได้ว่าอันไหนอยู่บนอยู่ล่างนะ เป็นการทับซ้อนระหว่างภาพกับข้อความ อย่างอันนี้เป็น template น้ำหอม แล้วก็สามารถคลิกตัวภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเราสินค้าของเราเนี่ยคลิกเข้าไปได้เลย อย่างด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของโลโก้นะ ที่ทาง PhotoRoom เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ ซึ่งเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้จะไม่มี สามารถคลิกไปใช้งานได้เลย ยกเว้นกรณีที่มีคำว่า Pro อยู่ตรงมุมนะ ตัวนั้นจะต้องเป็นการสมัครใช้งานกับทาง PhotoRoom นะ เสียค่าสมัคร แต่ถ้าเราต้องการฟรีเราก็คลิกตัวที่ยังไม่มีไอคอน Pro เนาะ เมื่อคลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมาที่ภาพของเรา แล้วก็ปรับตำแหน่งได้นะ แล้วก็ไปที่รูปภาพตัวอื่น อันนี้ลองดูนะ ลบพื้นหลังอัตโนมัติเหมือนเดิม แล้วก็สามารถเพิ่มแสงแล้วก็ข้อความได้ไม่จำกัดนะถ้าเราต้องการแชร์รูปภาพไปยัง Instagram หรือว่า Facebook Story จะต้องมีการเชื่อมต่อบัญชีทั้งสองอย่างเนี่ยเข้ากับ PhotoRoom ก่อน โดยการคลิกดำเนินการเชื่อมต่อนะ เดี๋ยวเรามาดู template ที่น่าสนใจอีกอันนึงของ PhotoRoom นะ จะเป็น template ที่ปรับขนาดตามแพลตฟอร์มที่กำหนดไว้ เช่น eBay Lazada Shopee Shopify ที่แพลตฟอร์มของ Shopee ดูนะ ลองไปปรับแต่งรูปดูว่าสามารถที่จะแทรกรูปภาพไปได้เลย การที่เราปรับแต่งพื้นขาวเนี่ยมันสามารถโปรโมทในแพลตฟอร์มต่างๆได้ ซึ่งอัลกอริทึมเนี่ยบางทีเขากำหนดว่าจะต้องเป็นพื้นสีขาว นะในบางแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ผู้ซื้อสินค้าเนี่ยได้เห็นสินค้าเราชัดเจนและง่ายขึ้นนะ พิมพ์ข้อความต่างๆเกี่ยวกับสินค้าของเราเนี่ยได้เลย เราสามารถเลือกรูปแบบของตัวอักษรนะที่เขามีกำหนดไว้ให้ได้นะ เมื่อได้แบบอักษรที่ต้องการเนี่ยเราลากไปได้นะ แล้วก็ปรับสีปรับแสงเงาได้เหมือนเดิมเลย ภาพสินค้าเนี่ยควรจะมีความชัดเจนนะ แล้วก็ ถ้าเป็นพื้นขาวเนี่ยมันเหมาะสำหรับการโปรโมทสินค้าในแพลตฟอร์มอยู่แล้วเนาะ ตัวอัลกอริทึมอย่างที่แอดมินว่าเนี่ยมันจะดันสินค้าเราให้ผู้ที่ซื้อสินค้าเนี่ยเห็นสินค้าเราได้ชัดเจนมากขึ้น รวมถึงการปรับแต่งภาพที่มันมีความโดดเด่นแบบนี้มันทำให้ ผู้ซื้อเนี่ยรู้สึกว่า จะได้สินค้าตรงตามปกเนาะที่เราลงขายไป ตัวนี้เหมือนเดิมปรับแต่งแสงเงาได้ตามวัตถุต่างๆนะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเลือกสีได้ปรับแสงเงาได้เหมือนเดิม ตัวรูปภาพก็เหมือนกันนะ มีเทมเพลตของ แสงเงาด้วยนะ ใครที่ต้องการความรวดเร็วเนี่ยบางทีเราก็ใช้ตัวนี้ได้ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองคลิกไปที่พื้นหลังเนาะดูว่าเราจะเพิ่มพื้นหลังได้ไหม ตัวนี้ปรากฏว่า จะต้องเป็นการสมัครกับทาง PhotoRoom เนาะ ก็คือไม่ได้เราก็กดออกมาก่อน จากนั้นให้คลิกส่งออกแล้วก็บันทึกไปยังแกลเลอรี่ ภาพนี้ก็สามารถใช้ในแพลตฟอร์มลงขายสินค้าได้เลยนะ มาดูที่ Facebook Marketplace ก็เช่นกัน เราทำการแทรกรูปภาพสินค้า ข้อความ แล้วก็ตกแต่งภาพหรือว่าแสง ขนาดได้เลย ก็จะตรงตามแพลตฟอร์มนั้นๆ เราก็เอาสินค้าเราไปโปรโมทหรือว่าลงขายได้เลยนะ มาดูที่หน้า แอปเรานะ ก็จะมี โซเชียลมีเดียอื่นๆ เช่น Instagram TikTok YouTube หน้าปก Facebook ต่างๆนะ ก็คือ ตัว PhotoRoom เนี่ยจะอำนวยความสะดวกมากเลยนะ คือแอปเดียวเนี่ยใช้งานทุกฟังก์ชันเลย ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ของ PhotoRoom ด้วยนะ น่าสนใจมาก อย่างตัวหน้าปก Facebook เนี่ยเราก็ แทรกรูปภาพข้อความต่างๆได้เลยนะ มาดูตัวอื่นบ้างนะ สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะ แล้วก็ สามารถสร้างภาพแบบสีพาสเทล พวกร้านค้ามินิมอลต่างๆ แล้วก็เป็นรูปภาพเกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวกับกีฬา หรือว่าหน้าปกที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬา หรือว่ารูปภาพผลิตภัณฑ์มืออาชีพก็หมายถึงว่าตัวแสงเงาเนี่ยเขาจะปรับมาให้เรียบร้อย รวมถึงตัวเทมเพลตเสื้อด้วยนะ ง่ายมากเลยสำหรับคนขายเสื้อเนาะไปเปลี่ยนแค่สีเอง ก็จะมีเกี่ยวกับการ์ดสัตว์เลี้ยงโซเชียลมีเดียต่างๆ อันนี้ง่ายมากนะ อยากให้ ไปลองใช้ดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าของเราเนี่ย เพราะว่าการปรับแต่งเนี่ยมันทำให้สินค้าเราอะดูโดดเด่นมากขึ้นนะ และยังช่วยในเรื่องของการโปรโมทสินค้า หากสินค้าเราอ่ะมีพื้นสีขาวเป็น background สีขาวน่ะ มันช่วยให้อัลกอริทึมในโซเชียลมีเดียนั้นๆน่ะดันสินค้าเราให้ลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะได้เห็นสินค้าเรามากขึ้น เพื่อนๆที่สนใจในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะ ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ